นะคะเนาะ ไม่เข้าใจป้าติ๋มก็เห็น เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูใน dashboard คลิปหนึ่งสองคลิปแล้วแต่เรานะคะ ทุกคน นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เกษตรนะคะ คุณเกษตรอิสระ สวัสดีค่ะ นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เกษตรนะคะ คุณเกษตรอิสระ สวัสดีค่ะ ประสิทธิภาพนะคะ ก็จากการ ที่เราเข้าไปคอมเมนต์นะคะ เข้าไป 10 นาทีแล้วแต่เรานะคะ ก็โพสต์ได้นะคะ ถ้าเป็นคลิปสั้นรีวก็เราก็รีวนะคะ ไม่ต้องยาวมาก แต่ของป้าติ๋มก็ประมาณว่า รายการ4รายการเลยนะคะ <laughs> ก็น่าจะมีประสิทธิภาพภาพนิ่งนะคะ ก็ เข้าไปคอมเมนต์ กดไลค์คอมเมนต์ของคลิปตัวเองนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ ตามสาระเนื้อหาที่เราสร้างคือรวม stream โฆษณา stream โฆษณา คลิปสั้น reel แล้วก็ภาพนิ่งประสิทธิภาพค่ะ อยู่รวมกันเลยนะคะ ไม่ต้องติ๋มจะเห็นอยู่นะคะ ว่าสร้างรายได้จาก creator ได้นะคะ พออยู่ๆไปมี stream เข้ามามี reel นะคะ มี reel มีบ้างนะคะ ทุกคน ตามเนื้อหาที่เราสร้างแล้วก็ ถ้ามีเพื่อนเข้ามา ที่เพื่อนๆแชร์นะคะ ก็สร้างรายได้ได้นะคะ มันรวมเลยนะคะนี้นะคะ ที่ป้าติ๋มตั้งค่าไปเมื่อวาน Facebook นะคะ ทุกคน ก็ป้าติ๋มก็ตอนแรกก็ไม่ ไลค์คอมเมนต์ของป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มก็จะทำงานประมาณนี้นะคะ ขยันนะคะ ขยัน เราต้องขยันลงคลิปให้สม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าแต่ตื่นเช้ามาก็สวัสดีเพื่อนๆ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆเนาะ คนไหนได้ตั้งนะคะ ป้าติ๋มก็ตั้งเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เมื่อวาน <laughs> Facebook นะคะ ทุกคน ก็ป้าติ๋มก็ตอนแรกก็ไม่นั่นแหละเขาจะมีให้ แล้วป้าติ๋มก็ ที่เราโพสต์ในช่องคุณคิดไรอยู่นะคะ นั่นแหละเขาจะมีให้ แล้วป้าติ๋มก็ ที่เราโพสต์ในช่องคุณคิดไรอยู่นะคะ เล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะเนาะ ก็ จากบนไลฟ์สดนานแล้วนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ละมั้ง ไม่ถึงนะคะป้าติ๋มเพิ่งไลฟ์ไปเนาะ ดีใจแฮงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ประมาณ ที่เพื่อนๆแชร์นะคะก็สร้างรายได้ได้นะคะ มันรวมเลยนะคะนี้นะคะที่ป้าติ๋มตั้งค่าไปเมื่อวานเรารีบตอบเพื่อนเลยนะคะ ก่อนเราจะได้เป็น creator นะคะ ระดับเฟซ ไลค์คอมเมนต์ของป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มก็จะทำงานประมาณนี้นะคะ ในนี่หมดเลยนะของ creator นะคะเป็นพิเศษนะคะ เป็นเพชรนะคะเพชรสีชมพูสวยมากนะคะ <laughs> ทุกคนรายได้จาก creator นะคะทุกคนป้าติ๋มก็ Facebook เขาส่งมานะคะส่งมาแบบเพื่อนๆที่เคยไลฟ์สดนะคะหายหมดเลย เดี๋ยวป้าติ๋มจะไลฟ์สัก15 นาทีเนาะค่ะเนาะ ไม่นานนะคะ20 นาทีนะคะนั่นแหละเขาจะมีให้แล้วป้าติ๋มก็ ที่เราโพสต์ในช่องคุณคิดไรอยู่นะคะ25 เหรียญนะคะเราต้องผ่าน25 เหรียญนะคะ แล้วก็เงินก็จะเข้าทุกเดือนนะคะทุกคน ง่ายมากคุณ AI นะคะ จาก Facebook นะคะขอดีใจมากนะคะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มก็มา เพื่อนๆอยากสร้างรายได้ เงินบนอากาศมีจริงนั่นแหละเขาจะมีให้แล้วป้าติ๋มก็ ที่เราโพสต์ในช่องคุณคิดไรอยู่นะคะ สร้างนะคะทุกคน ตามเนื้อหาที่เราสร้างแล้วก็ ถ้ามีเพื่อนเข้ามา ก็ส่งคลิปรีวประมาณ 4-5 คลิปต่อวันนะคะ อย่างเต็มที่ <laughs> นะคะแล้วก็การสนับสนุนป้าติ๋มมาโดยตลอดนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆมาสนับสนุนป้าติ๋มก็คงไม่มีวันนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็จับประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยเห็นป้าติ๋ม <laughs> สร้างนะคะทุกคน ตามเนื้อหาที่เราสร้างแล้วก็ ถ้ามีเพื่อนเข้ามา Facebook ก็ ยังไงเราก็เล่นอยู่แล้วเนาะ <laughs> นะคะทุกคน ก็ส่งคลิปรีวประมาณ 4-5 คลิปต่อวันนะคะ อย่างเต็มที่ <laughs> นะคะแล้วก็ stream แล้วก็รีวนะคะยังอยู่นะคะพอป้าติ๋ม ไปตั้งค่าปุ๊บเข้าไปตั้งค่าปุ๊บนะคะก็ เครื่องมือหา ก็ดีใจก็เลย อยากมา ขึ้นบ้านไลฟ์ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณคุณ AI ขอบคุณ สวัสดีค่ะคุณเกษตรเนาะ วันนี้ป้าติ๋มก็จะมาประมาณ วิดีโอคลิป reel นะคะ คลิปจาก stream นะคะ คลิป reel แล้วก็โบนัสโพสต์ภาพนิ่ง สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คลิปนะคะ คลิป 3 นาที คลิป 20 สร้างรายได้จาก Facebook มาก็ประมาณเปิดโหมดมืออาชีพมาได้ปีแล้วค่ะ 1 ปีแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะกัลยาณมิตรเข้ามาคุยกับป้าติ๋มนะคะ ให้กำลังใจนะ <laughs> ป้าติ๋มดีใจมากนะคะป้าติ๋มขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะกัลยาณมิตรนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจ ตอนนี้ป้าติ๋มก็ดีใจนะคะ Facebook เปิดสร้างรายได้ป้าติ๋มเปิดโหมดมืออาชีพมาเดือน ตอนนี้ป้าติ๋มก็ดีใจนะคะ Facebook เปิดสร้างรายได้ป้าติ๋มเปิดโหมดมืออาชีพมาเดือนก็เข้าไปคอมเมนต์กดไลค์คอมเมนต์ของคลิปตัวเองนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ตามสาระเนื้อหาที่เราสร้าง เพื่อนๆ creator นะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่เราทำได้นะคะทุกคน แล้วก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะคะ เพื่อนๆอยากสร้างรายได้ เงินบนอากาศมี GI ขอบคุณ Facebook นะคะเนาะก็ค่ะ ถ้าเราโพสต์เข้าไปเราเข้าไปดูนะคะ เราเป็นผู้ชมนะคะ ชมของคลิปเราก่อนเลยนะคะอาร์ตก็เป็นภาพนิ่งนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นรวมเลยนะคะ รวม เป็นนาทีแล้วแต่เรานะคะ ก็โพสต์ได้นะคะ ถ้าเป็นคลิปสั้น reel ก็เราก็ reel นะคะ ไม่ต้องยาวมาก แต่ของป้าติ๋มก็ประมาณว่า โพสต์ภาพนิ่ง สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คลิปนะคะ คลิป 3 นาที คลิป 20 เล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะเนาะก็จากบนของป้าติ๋มเนี่ย 25 นะคะ 25S นะคะ 25 เหรียญเนาะจะตั้งไว้ระบบจะตั้งไว้ให้เลยนะคะป้าติ๋มวิดีโอคลิป reel นะคะ คลิปจาก stream นะคะ คลิป reel แล้วก็โบนัสท่านนะคะ ทุกๆเพื่อนๆชาว creator ด้วยกันนะคะเนาะ นัดก็ เป็นภาพนิ่งนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นรวมเลยนะคะ รวม เป็นสร้างนะคะทุกคน ตามเนื้อหาที่เราสร้างแล้วก็ ถ้ามีเพื่อนเข้ามา1 ปีเต็มๆนะคะทุกคน ตอนนี้เมื่อวานก็ป้าติ๋มได้ตั้งค่านะคะ สร้างรายได้จากครีเอเตอร์ เล่าสู่